สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศโปแลนด์นะคะ วันนี้ว่าอยู่ที่เมืองกดัญสก์นะคะ ประเทศโปแลนด์ วันนี้เราเดินมาชานชานเมืองนะคะ แอว่าจะไป ดูชิงช้าสวรรค์นะคะ ชิงช้าสวรรค์อยู่ข้างหลังไอ้ว่านะคะ แต่ว่าต้องเดินไปจากโรงแรมที่พักก็ประมาณเดินประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แต่ว่าจะพาเพื่อนๆไปดูว่ามันสวยงามขนาดไหนนะคะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูน้ำอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะ ข้างหลังนะคะ นี่เลยค่ะ ชิงช้าสวรรค์นะคะ ว่าจะเดินไป นะคะ รอบๆตัวว่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวว่าจะให้ดู จุดมุ่งหมายของเรานะคะ ชิงช้าสวรรค์ อันนี้รอบๆตัวว่านะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ ดำๆนั้นเป็นที่ถ่ายรูปที่มีชื่อเสียงนะคะ ใครๆต้องถ่ายรูปข้างหลัง แล้วก็โบสถ์ข้างหลังนะคะ เต็มเลยเห็นไหมคะ เมืองเก่า อันนี้ก็เป็นท่าเรือเศรษฐีนะคะ มีแต่เรือเยอะแยะ ของพวกเศรษฐีที่เขามีกระตังเหลือเฟือ นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าจะเดินต่อนะคะ แล้วไงเพื่อนๆตามมานะคะ ตามมา มันมีแต่สวยๆทั้งนั้นนะคะ เนี่ยแถวนี้สวยมาก แต่ว่าพาไปดูค่ะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ นี่นะคะ แอบว่าเดินทางนู้นนะคะ ทางนู้นที่กล้องจับอยู่นะคะ ทางนู้นนะว่าเดินไปทุกวันแล้วนะคะ ทุกวันเราต้องเดินผ่านแถวๆนั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้ วันนี้เราจะมาเดินทางใหม่นะคะ ดูสามตึกนี้นะคะ สามตึกนี้นะคะ มีทั้งตึกเก่าอิฐแดง แล้วเขามาตกแต่งใหม่ ให้อิงกับตึกเก่านะคะ สามตึก สามสไตล์อยู่ด้วยกันได้นะคะ ดูค่ะ อันเก่าเป็นอิฐแดงทั้งหมดนะคะเนี่ย แล้วเขาก็มาซ่อมแซมปรับปรุงให้มันดูดีใช้งานได้จริงในทุกวันนี้นะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ค่ะ ให้ดูนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวว่าจะพาเดินไป เรื่อยๆ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะทางเดินของเรา สะอาดและปลอดภัยค่ะ ตามมาเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะหลังจากที่ว่าเดินมานะคะ จากที่พักที่โรงแรมนะคะ ก็ประมาณ สิบห้า นาทีมาถึงที่นี่นะคะ เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามเลาะลำคลองมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาถึงชิงช้าสวรรค์นะคะ ชิงช้าสวรรค์ของที่นี่นะคะ เขาเป็นแบบปิดนะคะ เอ่อว่าก็ไม่ได้อยู่ไทยหลายปีนะคะ ไม่รู้ว่าชิงช้าสวรรค์ที่เมืองไทยเป็นแบบ แบบเปิดหรือว่าแบบปิดนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนที่ว่าเป็นเด็กนั้น ไอ้ว่าก็เคยใช้ที่เป็นแบบเหมือนลูกกรงแบบเปิดนะคะ ลูกกรงเปิดได้ที่ที่รับลมได้อะไรเงี้ยนะคะ ไม่ต้องมีหน้าต่าง แต่ว่าที่นี่นะคะ ที่นี่มันเป็นแบบปิดนะคะ เป็นกระจกปิดทุกด้านเลยห้ามเปิด ห้ามเปิดไปเลยนะคะ ทางนี้สวยงามมากนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ ริมคลองทางนี้เนี่ยเขายังไม่ค่อยที่จะพัฒนาตรงแถวๆนี้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ยังมีตึกร้างอยู่นะคะ ตึกอิฐแดงที่เห็นนั้นนะเป็นตึกร้างนะคะ แล้วก็ตึกเหลืองนั้นก็ มันไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะที่ว่าเห็นเป็นที่แบบ ที่เก่าๆที่ที่ยังไม่ได้ปรับปรุงที่ยังไม่ได้ทำให้มันดี ซ่อมแซมให้มันใช้ได้อะค่ะ แถบนี้นะคะ เดี๋ยวว่าจะเข้ามาในบริเวณชิงช้าสวรรค์นะคะ ตามมาอีกเรื่อยๆนะคะ ตามมาค่ะ นี่นะคะ เราเข้ามาอยู่ใกล้ๆมันแล้วนะคะ อยู่ใต้ชิงช้าสวรรค์เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แอว่าก็ รอเขาจ่ายตังค์นะคะ จ่ายตังค่าผ่านประตู นะคะแอว่าก็ไม่รู้หรอกว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่ามันไม่แพงนะคะ มันไม่แพงเพราะว่ามัน มันโอเคค่ะสำหรับที่เรามาเที่ยวแล้วเราได้ใช้โอกาสได้ใช้เวลา นะคะ ได้ทำกิจกรรมดีๆกับครอบครัวนะคะแต่ว่าคิดว่ามันคุ้มค่าราคาค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศข้างบนนะคะ ตอนนี้ว่าก็อยู่บนชิงช้าสวรรค์แล้วนะคะ บรรยากาศข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ดูนะคะ หลังคา ให้เราดูหลังคาแบบดูภาพมุมสูงนะคะ เพราะว่าที่ว่าเดินทุกๆวันแถวๆในเมืองเก่าเนี่ย ก็เดินเราก็ได้เห็นแต่ข้างล่าง วันนี้เราได้เห็นภาพมุมสูง มันก็แตกต่างไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยงามค่ะ ตามยอดแบบยอดยอดโบสถ์ยอดระฆังโบสถ์อะไรเงี้ยนะคะ สวยมากแต่ว่าชอบชอบมากเลย ชอบเป็นชีวิตจิตใจกับตึกแดงนะคะ ชอบตึกแดงแล้วก็ชอบ ชอบหอระฆังของโบสถ์ แล้วก็ที่เมืองนี้นะคะ วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นี่เขาปิดห้างปิดร้านค้านะคะ ส่วนมากเลยที่ว่า เห็นนะคะ เพราะว่าวันนั้นไหนว่าเดินไปห้างวันอาทิตย์ จะพาลูกไปช้อปปิ้งวันอาทิตย์ นะคะว่าไปประมาณบ่ายโมงครึ่ง แต่ว่าห้างมันปิดค่ะ ห้างปิดไม่ขายของนะคะ มีแต่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ ที่เขาขายอาหารให้คนกิน แต่พวกเสื้อผ้ารองเท้าอะไรของแฟชั่นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ร้านค้าปิดหมดเลยค่ะวันนั้นอะ วันนั้นก็เลยเป็นว่า ได้แค่พาลูกไปกินข้าว ไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรเลยนะคะ แล้วเราก็ต้องพากันไปเที่ยวแบบนอกเมืองไปอีกนะคะ ก็เลยไม่ได้ช้อปปิ้ง เพราะว่าวันอาทิตย์เขาบอกว่าคนที่นี่เขาบอกว่าเป็นวันครอบครัวนะคะ วันครอบครัวแล้วก็คนที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะนับถือศาสนาคริสต์คาทอลิกนะคะ แล้ววันอาทิตย์เนี่ยจะต้องไปโบสถ์ไปทำกิจกรรมในโบสถ์ไปสวดมนต์ไป ขอพรพระเจ้านะคะ เขาจะพาเด็กๆไป แล้วที่ลานจอดรถของโบสถ์เนี่ยนะคะ จะเต็มเลยนะคะ เด็กจะเต็มเลย พ่อแม่พาลูกๆไปนะคะ ไปทำพิธีในโบสถ์วันอาทิตย์นะคะ ถ้าใครที่อยากจะมาเที่ยวนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย ถ้ามาถึงปุ๊บนี่นะคะ ถ้ามาถึงวันศุกร์ตอนเย็นนี่นะคะ วันเสาร์นี่ต้องแบบช็อปสุดๆไปเลยอะช็อปให้แบบทุกอย่างไปเลยที่อยากได้ แล้ววันอาทิตย์ก็ค่อยเดินเที่ยวอย่างเดียว เพราะว่าถ้าคุณจะรอ คุณจะรอช้อปปิ้งวันอาทิตย์ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ดังใจเลย จะไม่ได้ใช้เงินเลย เพราะว่า เพราะว่าร้านมันปิดค่ะ เราจะไม่ได้ใช้เงิน เราจะไม่ได้ช็อปเลยนะคะ มาถึงถ้าถ้าเรามาแค่สามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์กลับเนี่ย รีบช็อปเลยค่ะ นะคะ ของดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ที่นี่มีแต่ของดีๆ แล้วก็ราคาถูกด้วย ช็อปเพลินนะคะ ดูค่ะภาพบรรยากาศมุมสูงนะคะแอว่าก็ไม่เคยเห็นนะคะ ว่าเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ที่เนี่ยที่เมืองเนี่ยกระดันส์กระดันส์นะคะ สวยงามนะคะ ดูตึกนะคะ มันเป็นแบบ สวยมากอะชอบชอบมากๆเลย ดูค่ะ แล้วเขาก็มีผังเมืองที่เป็นระเบียบนะคะ แล้วว่าจะบอกว่าที่นี่สะอาดนะคะ เขาสะอาด ขนาดได้ว่าเดินตอนกลางค่ำกลางคืนนะคะ แล้วก็ยังปลอดภัยนะคะเรายังไม่รู้สึกที่ที่เราจะกลัวแบบมีใครเดินตามหลังเรามาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่มีนะคะ แล้วตอนกลางคืนที่ว่าเดินนี่ก็ยังมีแบบ คนที่เขาทำงานเทศบาลนะคะ เขามีรถเก็บขยะตอนกลางคืนด้วยนะคะ เมืองเขาถึงสะอาดนะคะ ไม่ได้แบบมีขยะเกลื่อนกลาดหรือว่าถังขยะล้นแบบไม่มีที่จะทิ้งขยะอะไรเงี้ยนะคะ ไม่มีนะคะว่าไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในในศูนย์ศูนย์ที่แบบเขตบริเวณที่นักท่องเที่ยวอยู่หรือเปล่าเขาอาจจะดูแลความสะอาดและความปลอดภัย เป็นพิเศษหรือเปล่าเนี่ยว่าก็ไม่รู้นะคะ แต่แอว่าคิดว่า เออเราเราเดินแล้วเรารู้สึกปลอดภัย ไม่ต้องกังวลหลัง ว่ามีใครตามหลังไหม มีใครแบบขอทานที่แบบเขาจะมาสะกิดหลังเราไหมแบบขอทานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าว่าไปที่อื่นๆมันมันจะมีพวกขอทานแบบชอบมาสะกิดข้างหลังแล้วให้เราหันไปแล้วก็ตกใจอะค่ะ ไม่รู้มันเดินตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างเงี้ยก็มีนะคะ มีเยอะด้วย แต่ที่นี่ไม่มีนะคะ เขานั่งขอทานแบบเขานั่งขอเป็นระเบียบนะคะ นั่งขอไม่ได้แบบมาเดินวิ่งตามเดินตามเราหรือสะกิดเรานะคะ เนี่ยไอ้ว่าชอบตรงนี้แหละ อ่าดูไปเรื่อยๆนะคะไอ้ว่าเสียเงินนะคะสามคนเนี่ยสามคนพ่อแม่ลูกแล้วก็ เราขึ้นอยู่บนนี้นะคะไอ้ว่าใช้เวลาอยู่ในชิงช้าสวรรค์นี่ประมาณ เกินยี่สิบนาทีอะค่ะ เพราะว่ามันขึ้นลงหลายรอบ ตอนแรกคิดว่าจะสักประมาณสี่รอบ แต่มันเกินนะคะ มันเกินสี่รอบก็เลยนั่งไปเรื่อยๆ ก็นั่งดูไปเรื่อยๆเห็นไหมมีเรือแล่นมานะคะ อันนี้ก็เป็นเรือของ ที่เขาพานักท่องเที่ยว เลาะรอบเมืองนะคะ มันจะไปแบบเมืองเมืองเขาเรียกว่า คุณจะเอารอบเล็กหรือรอบใหญ่ ราคาแตกต่างกันนะคะ แล้วแต่ใคร มีเวลามากเวลาน้อยนะคะ แต่มันก็สวยค่ะ เลาะเลาะริมน้ำเราก็จะเห็นมุมตึกอีกอีกมุมหนึ่งนะคะ ถ้าเราอยู่ข้างบนแบบชิงช้าสวรรค์กระเช้าลอยฟ้านี้เราก็ จะเห็นตึกอีกแบบหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยตัวอย่าง อันนี้ว่าก็ลงมาแล้วนะคะนี่ ลงมาจากชิงช้าสวรรค์แล้วนี่ ดูนะคะ สวยงามไหมคะ แล้วพนักงานบริการดีนะคะ พนักงานมีสองคนค่ะ ช่วยกันปิดกันเปิด ช่วยดูแลเรา เขาไม่ให้เรากลัวเขากลัวเราล้ม หรือว่ากลัวเราจะตก เขาต้องดูประตูแบบประตูกระเช้าให้มันแน่นหนาอย่างมากเลยนะคะ เนี่ย มีพนักงานสองคนช่วยกันดู สวยงามมากเลยนะคะ ประทับใจมาก นานแล้วก็ ขึ้นนานแล้วก็คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายนะคะ นี่ค่ะ เขาเปิดเพลงดังมากเลยนะคะ แถวเนี้ย เปิดเพลงเรียกคนเรียกแขกนะคะ ว่าจะต้องปิดเสียง YouTube นะคะไอ้ปิดเสียงวิดีโอนะคะ ขออภัย ต้องปิดเสียง เพราะว่าเดี๋ยวเพลงเข้านะคะ นี่ค่ะ นี่เราก็ลงมาแล้วนะคะ ภารกิจวันนี้นะคะ กิจกรรมวันนี้ก็สำเร็จนะคะลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็สนุกแล้วก็ได้ภาพสวยๆ ได้บรรยากาศสวยๆเอามาเก็บไว้ดูนะคะ ยามเราแก่เฒ่าไปไม่มีแรงขึ้นเครื่องบินเราจะได้มานั่งดู คลิปของเราใน YouTube ได้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ว่าจะต้องเอาฝากไว้ แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากทุกๆคนนะคะ พี่ๆพ่อๆแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ช่วยกดติดตามให้ว่าด้วยนะคะ เดี๋ยวว่าจะขยันลงคลิปไปเที่ยวอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ